โอ้ยสั่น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 โอ้โทรศัพท์
เป็นไรของเข้าเหรอ อ๋อโทรศัพท์ใหม่อ๋อ โทรศัพท์ใหม่ อ้าวไปตรงไปตา
ฮัลโหล
เอาผิดด้านคุยข้างๆเลยเหรอนี่โอ้โหนี่คือโนเกียลูเมียใช่ไหม
สวยมากจริงนะ
นี่คือโนเกียลูเมีย920 นะฮะคุณผู้ชม
สวย
เอาแหละเพราะตอนนี้เนี่ยเขามีกิจกรรมดีๆนี่นะครับที่จะให้น้องๆนักศึกษาครับมาร่วมทำคลิปวิดีโอแนะนำครับโนเกียลูเมียนะครับความยาวไม่เกิน2นาทีครับภายใต้โจทย์โนเกียลูเมียสมาร์ทโฟนโดนใจไลฟ์สไตล์วัยมันรุ่นไหนที่ใช่คุณครับแล้วก็โพสต์ลงไปเลยครับที่
ฮะ
facebook.com/nokiathailand ครับและอย่าลืมครับใส่แฮชแท็กเข้ามาด้วยนะครับ #LoveLumia นั่นเองพร้อมกับระบุชื่อมหาวิทยาลัยนะครับเพื่อลุ้นรับไปเลยครับนี่ฮะรางวัลของเราโนเกียลูเมีย920มูลค่า 18,900 บาท
และนอกจากนั้นนะคะรางวัลอื่นของเราก็ยังมีตุ๊กตาหลายด้วยอุ้ยน่ารักจังเลยมันยิ้มน่ารักอะ
โอ้โห นี่เป็นลิขสิทธิ์แท้นะฮะ Limited Edition ครับน้องมูนน้องปลาวน้องโคนี
น้องโคนี่่
ขนาดความสูงนะฮะนี่เลยครับ35 เซนติเมตรครับโอ้โห
ค่ะ ในงาน Freshie Night นะคะของมหาวิทยาลัยชั้นนำในงาน Nokia Lumia True Music Party นะคะตอน Music Battle สำหรับครั้งแรกนะคะเราจะเจอกันเลยวันศุกร์ที่ 7 มิถุนายนนะคะพบกับความสนุกจากวงซิล
โอ้โห
ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒองครักษ์ มหาลัยเขาเอง
เยี่ยมไปเลยนะครับเพราะฉะนั้น
นะคะน้องๆอย่าลืมส่งประกวดกันเยอะๆนะคะติดตามรายละเอียดกันได้ที่ www.facebook.com/nokiathailand นี่
เยี่ยมไปเลยอยากได้อ่ะ
สวยมากเลยอ่ะ
น่ารักค่ะโทรศัพท์ก็สวยอ่ะ
เนาะ
น่า อยากได้อยากได้อยากได้อยากโดน อันนี้ยังเด็กๆในกรุงเทพใช่ไหม
ใช่
อยากไปต่างจังหวัดไหม
อยาก
อยากไปต่างจังหวัดกับพวกเราก็ไปได้ครับเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าหนึ่งโครงการดีๆครับที่ต้องบอกว่าในซีซั่นแรกนะฮะกระแสตอบรับดีมากประสบความสำเร็จอย่างสูงนะครับนั่นคือ
ค่ะ
TT Heart นั่นเองนะครับตอนนี้เขาได้สร้างโครงการที่2มาอีกแล้วนะฮะเพื่อจะเชิญชวนครับหนุ่มสาวหัวใจสีเขียวครับจำนวนมากเนี่ยนะครับมาร่วมทริปกับเรานะฮะกับ
อืม อืม
TT Heart นั่นเองครับคราวนี้เนี่ยนะฮะต้องบอกว่า โครงการใหม่ของเราเนี่ยชื่อว่า TT Heart ครั้งที่2เนี่ยนะครับตอนที่ว่ารู้วิถีคนปลายน้ำปลูกฝังและเปลี่ยนแปลงสู่หัวใจสีเขียวนั่นเองฮะ
อืม อืม อ๋อไปฟื้นฟูระบบนิเวศ
ใช่เราจะเดินทางไปสัมผัสกับมหัศจรรย์ทางธรรมชาติครับพร้อมกับลงมือปฏิบัติภารกิจครับไปพร้อมๆกับ4ศิลปินตัวแทนหนุ่มสาวหัวใจสีเขียวด้วย
นะคะ นะคะก็ ถ้าอยากไปเจอนะคะก็ศิลปินที่จะไปกับเราเนี่ยก็คือมีรอน AF5 น้ำแข็ง AF7 นะคะแล้วก็เฟรมและก็เจมจาก AF8 หนุ่มๆทั้งนั้นเลยอะ
ไปวันไหนอ่ะ
ไปวันที่ 15-16 มิถุนายนนี้นะคะที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติกองทัพบกบางปูค่ะจังหวัดสมุทรปราการใช่แล้ว
จังหวัดสมุทรปราการ ได้ไปกับหนุ่มๆทั้งนั้นเลยแล้วก็ได้ไปช่วยโลกด้วยนะครับทำให้โลกของเราน่าอยู่ขึ้นนะ
ใช่ ใช่ ไปเปื้อนดินได้ไปเช็ดเหงื่ออะไรใครย้อยของโอ๊ย
โอละร้อนร้อนร้อน ร้อนเหงื่อไหลอ๋อ
ถ้าบอกว่าคิวเหงื่อไหล
โอ้โหแล้วตบหน้าผากเขาทำไมเล่า
ตบให้เหงื่อมันสะบัดทิ้ง
ถึงแม้เขาจะหน้าตาอย่างเงี้ยแต่เขาก็รักโลกนะ อ่ะมาร่วมทริปครั้งนี้กันดีกว่าครับง่ายๆเลย
ค่ะ
คนไหนอยากจะไปกับเรานะครับสนุกได้ง่ายๆครับแค่น้องๆเนี่ยนะครับบอกเข้ามาครับบอกให้รู้สักนิดนึงว่าหัวใจสีเขียวของน้องๆเนี่ยเป็นอย่างไรและมันสำคัญอย่างไรนะครับข้อที่2ครับตอบให้โดนใจเรามากที่สุดครับว่าทำไมถึงอยากไปร่วมทริปครั้งนี้กับพวกเรา
ค่ะ นะคะ40หนุ่มสาวหัวใจสีเขียว T3 Heart นะคะที่ผ่านการพิจารณาเนี่ยจะได้ไปร่วมกิจกรรมครั้งนี้กับเราสมัครเข้าร่วมทริปได้ที่ www.t3club.com นะคะ /t3heart ด่วนเลยนะคะภายในวันที่ 31 พฤษภาคมเท่านั้นประกาศผลกันในวันที่
ใช่ 4 มิถุนายนนี้ครับ
4ใช่แล้ว
ติดตามรายละเอียดทั้งหมดได้ที่นี่เลยย้ำอีกหนึ่งรอบครับ www.t3club.com/t3heart นะคร
ใคัรอยากไปเร็วๆเลยด่วนๆอยากไปเช็ดเหงื่อ
บ อยากไปจังเลย เอาละช่วงหน้าครับเราจะได้พบกับหนึ่งศิลปิน
ใช่
นะฮะที่เป็นคู่ดูโอชายหญิง
จริงๆบอกชื่อวงได้ไหมอ่ะ
จริงๆบอกชื่อวงไปเลยสันนี้
The 38 years ago
อ้าวอย่า
โอ้สำเนียงได้ไหม
accent ดีมาก
And the next is the
We would to like joy
38 years ago
yeah that's right good job
โอ้ย
เอ้าช่วงหน้า
ได้เจอกันแน่ๆเขาดังมาจากใน YouTube แล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะมีน้องพีชกับน้องอมยิ้ม
ได้เจอ น้องอมยิ้มน้องอมยิ้มต้องเป็นผู้หญิงแน่ๆเลย
เดี๋ยวได้เจอกัน น้องพีชเป็นผู้หญิง
อะไร
อมยิ้มอะหล่อมาเลย
เสียลม ไปดีกว่าหนึ่งงาน
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนแต่ว่า
ทำไมแต่ว่า
6 โมงเย็นเรามีอะไรสำคัญกว่านั้นนะ
อ๋อ6 โมงเย็นเนี้ยเหรอ
โอ๊ยใกล้ละ
6 โมงเย็นเราจะเคารพธงชาติกัน
6 โมงเย็น6 โมงเย็น ไม่ใช่
นะครับทั้งหมดแถวตรง
จะมี premiere อะไรสักอย่างสำคัญมากเลยเดี๋ยวเราดูอ้ายไม่เอาดิ
เฮ้ยเคารพธงชาติ อะไรอ่ะ
premiere ดิ premiere 6 โมง6
อ๋อพี่เมียเพลงอะไร
โมงเดี๋ยวเราดู
เพลงกะโหลกลาว
โอ๊ยคุณก็ขี่ ตายแล้วตายแล้ว
อ่ะ โอเคครับตอนนี้หนึ่งงานจากตั้นวันธงชัยรออยู่แล้วครับ
นาทีที่ไม่มีฉันค่ะ
เอาไปเลยเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียว
อย่าลืมนะ6 โมงเย็น
6 โมงเย็นอ๋อโอเคเคารพ